เตรียมตัวไปไหน เตรียมตัวไปไหน สูดอากาศบริสุทธิ์ นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน โอ้ยให้นั่งไม่ได้ให้จำ นั่งลงนะ นั่งลงนะ โอ้ยสวัสดียิ้มสวยๆกัน ยิ้มสวยๆ เก่ง เก่งยิ้มสวยๆ นี่ ยิ้มสวยๆกันยิ้ม โอ้เก่งเก่ง โอ้ยเหยินเหยินเหยินเก่งหยุด โอ้ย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 อึบ เสื้อเป็นลายหมดแล้ว เหยินมานี่ เดี๋ยวเร็วมา มา มาใหม่อ่ะนั่งลง นั่งลง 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 อ่ะยิ้มสวยๆเหยินยิ้มสวยๆหน่อย อ่ะไม่มีขนมเห็นไหมวิธีล่อไม่มีอ่ะเหยินเหยินเหยินยิ้มก่อนเหยิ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 นยิ้มก่อนนะเหยินยิ้มนะอ่ะเหยินยิ้มเหยินยิ้มสวยๆก่อนเหยินเออ เออเกเหยินยิ้มสวย โอ้ยเขา <laughs> no no แม่ไม่พลาดแล้วรอบเนี้ย แม่ไม่พลาดแล้ว แม่ไม่พลาดแล้วเหยินเตรียมตัวไปว่ายน้ำเหยินเตรียมตัวไปว่ายน้ำ <laughs> อ่ะ ไป